ฝนตกหนักมากครับ หลังจากที่มาถึงบ้าน โอ้โห ทำความสะอาดบ้านเสร็จฝนก็มาทันที อย่างหนักเลยครับอย่างหนักเลย ดูท้องฟ้า โอ้โห และนี่ก็คือสกลนครบ้านของเรานะครับ นะ มาพร้อมกับสายฝนเลยครับ